สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูรุ่งกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องการเรียงลำดับจำนวนที่มีสามหลัก เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามไปดูกันเลยค่ะ
เรียงลำดับจำนวนที่มีสามหลัก เป็นการเปรียบเทียบจำนวนสามหลักหลายจำนวน แล้วนำมาเรียงลำดับ โดยเรียงจากจำนวนที่มีค่าน้อยไปมาก หรือเรียงจากจำนวนที่มีค่ามากไปน้อย เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เด็กๆฝึกทำไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สามร้อยสอง สองร้อยสามสิบเอ็ด เด็กๆสังเกตเลขโดดในหลักร้อยนะคะ เลขโดดในหลักร้อยใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าค่ะ ถ้าเลขโดดในหลักร้อยใดมีค่าน้อยกว่า จำนวนนั้นก็จะมีค่าน้อยกว่าค่ะ เรามาฝึกเรียงลำดับกันเลยนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ สามร้อยสอง สองร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เด็กๆจะสังเกตนะคะว่าเลขโดดในหลักร้อยนะคะ จะเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบเอ็ด สามร้อยสอง เด็กๆจะเห็นว่าเลขโดดในหลักร้อยนะคะ จะเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ร้อยสามสิบหก สี่ร้อยหกสิบห้า เมื่อเลขโดดในหลักร้อยเท่ากัน ให้เด็กๆมาดูเลขโดดในหลักสิบนะคะ เลขโดดในหลักสิบใดมีค่ามากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่า เลขโดดในหลักสิบใดมีค่าน้อยกว่า จำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ เด็กๆลองมาฝึกเรียงลำดับจำนวนกันเลยนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้นะคะ สี่ร้อยสามสิบหก สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะ เด็กๆสังเกตเลขโดดในหลักสิบนะคะ จะเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆลองมาช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ สี่ร้อยหกสิบห้า สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด สี่ร้อยสามสิบหก เด็กๆสังเกตตัวเลขในหลักสิบนะคะ เลขโดดในหลักสิบใดมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านะคะ ก็สามารถเรียงได้ดังนี้เลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ห้าร้อยหกสิบ สี่ร้อยแปด หกร้อย จงเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย ได้ดังต่อไปนี้นะคะ หกร้อย ห้าร้อยหกสิบ สี่ร้อยแปด แบบฝึกหัดต่อไปเลยนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หกร้อยห้าสิบเก้า หกร้อยแปดสิบเจ็ด จงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากค่ะ ได้ดังต่อไปนี้นะคะ หกร้อยห้าสิบเก้า หกร้อยแปดสิบเจ็ด และ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากการเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนที่มีสามหลัก ครูรุ่งหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย